สวัสดีครับ วันนี้ผม มา เพิ่งเอางี้ต้องเริ่มว่าพูดเพิ่งหัดเล่นกีตาร์ก็เลย เป็นเพลงที่ว่างนะครับ แล้วก็ ต้องให้เครดิตรุ่นน้องคนหนึ่งที่นันทนาการ สอนรุ่นน้องคนนี้อายุต่ำกว่าผมราวๆ12-13 ปีได้ เป็นผู้หญิงด้วยครับ แล้วก็เล่นกีตาร์เก่งมาก ซึ่งผมสู้ไม่ได้เลย แล้วก็เพิ่งหัดเล่น แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่น วันนี้ก็เลยจะลองมาอัดเล่นๆ แล้วก็จะมาเล่นๆให้ดูนะครับ <laughs> โอเคมา แล้วเพลงนี้บอกเพลงที่ว่างครับเพลงที่ว่าง